ความลับของจักรวาล ในพระไตรปิฎก ขนาดของจักรวาล จักรวาลหนึ่งโดยยาวและโดยกว้างประมาณ 1,203,450 โยชน์ 1 โยชน์เท่ากับ 16 กิโลเมตร หรือประมาณ 19 ล้านกิโลเมตร ส่วนโดยรอบปริมณฑลทั้งสิ้นของจักรวาลนั้น ประมาณ 3,610,350 โยชน์ หรือประมาณ 57 ล้านกิโลเมตร ขนาดความหนาของแผ่นดินในจักรวาลนั้น แผ่นดินนี้กล่าวโดยความหนามีประมาณถึงเท่านี้คือ 240,000 โยชน์ หรือประมาณ 3,840,000 กิโลเมตร ขนาดหนาของน้ำรองแผ่นดิน สิ่งที่รองแผ่นดินนั้นหรือ คือน้ำอันตั้งอยู่บนลม โดยความหนามีประมาณถึงเท่านี้คือ 480,000 โยชน์ หรือประมาณ 7,680,000 กิโลเมตร ขนาดความหนาของลมรองน้ำ ลมอันพัดดันขึ้นฟ้า โดยความหนามีประมาณ 960,000 โยชน์ หรือประมาณ 15 ล้านกิโลเมตร นี่เป็นความตั้งอยู่ เพราะมูลแห่งโลก ต่อไปจะกล่าวถึงขนาดของภูเขาสิเนรุ หรือเขาพระสุเมรุ ในจักรวาลที่ตั้งอยู่เพราะมูลอย่างนี้นั้น มีภูเขาสิเนรุอันเป็นภูเขาสูงที่สุด หยั่งลึกลงไปในมหาสมุทร 84,000 โยชน์ หรือประมาณ 1,300,000 กิโลเมตร สูงขึ้นไปในฟ้าก็ประมาณเท่ากัน ภูเขาใหญ่ทั้งหลาย มีภูเขายุคันธร ภูเขาอิสินธร ภูเขากรวีกะ ภูเขาสุทัศนะ ภูเขาเนมินทระ ภูเขาวินตกะ ภูเขาอัสสกันนะ อันตรการไปด้วยรัตนะหลากหลาย ราวกับภูเขาทิพย์ หยั่งลึกลงไปในมหาสมุทร และสูงขึ้นไปในฟ้าโดยประมาณกึ่งหนึ่ง แต่ประมาณแห่งภูเขาสิเนรุไปตามลำดับภูเขาใหญ่ทั้งเจ็ดนั้นตั้งอยู่ โดยรอบภูเขาสิเนรุเป็นที่อยู่ของจาตุมมหาราช เป็นที่ที่ของเทวดาและยักษ์อาศัยอยู่ ทวีปต่างๆ ในจักรวาล มีทั้งหมด 4 ทวีป อยู่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ โดยทางทิศเหนือ คือ อุตรกุรุทวีป ทางทิศใต้ คือชมพูทวีป ทางทิศตะวันออก คือปุพพวิเทหทวีป ทางทิศตะวันตก อปรโคยานทวีป หรืออมรโคยานทวีป ทวีปแรกที่จะพูดถึงคือ ชมพูทวีป ชมพูทวีปหมายถึง โลกมนุษย์ทั้งหมด ไม่ใช่อินเดีย เนปาล อย่างที่หลายๆ คนเข้าใจ ดังมีหลักฐานที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ดังนี้ ชมพูทวีปตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุ เขาพระสุเมรุ มีธาตุมรกตอยู่ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุ แสงสะท้อนของธาตุมรกตทำให้ท้องฟ้าและมหาสมุทรของชมพูทวีปมีสีน้ำเงินแกมเขียว มนุษย์ที่ชมพูทวีปมีความสูง 4 ศอก มีอายุประมาณ 100 ปี อาจตายก่อนอายุได้ ไม่แน่นอน มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้ อายุยิ่งหย่อนขึ้นอยู่กับคุณธรรม ไม่แน่นอน ลักษณะของใบหน้ามนุษย์ในชมพูทวีปนี้ มีลักษณะใบหน้าเป็นรูปไข่ สมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระวิปัสสี มนุษย์ในชมพูทวีปมีอายุถึง 80,000 ปี สมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระเรวตะ มนุษย์ในชมพูทวีปมีความสูงถึง 80 ศอก แต่เมื่อคุณธรรมเสื่อมลง จิตใจหยาบช้าลง อาหารเลวลง อายุก็ลดลง ร่างกายก็เตี้ยลง ต่อไปภายภาคหน้า มนุษย์ในชมพูทวีปจะมีอายุเพียง 10 ปีเท่านั้น และตัวจะเตี้ยถึงขนาดต้องสอยมะเขือกิน เรียกยุคนั้นว่ายุคทมิฬ เป็นยุคที่เสื่อมที่สุดของชมพูทวีป ชมพูทวีปเป็นทวีปเดียวที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องมาตรัสรู้ที่ทวีปนี้เท่านั้น ต้นไม้ประจำทวีป ต้นชมพูหรือต้นหว้า วัดรอบลำต้นได้ 15 โยชน์ ลำต้นสูง 50 โยชน์ และกิ่งแต่ละกิ่งก็ยาว 50 โยชน์ แผ่ออกไปวัดได้ 100 โยชน์โดยรอบ และสูงขึ้นไปก็เท่ากันนั้น ด้วยอานุภาพของต้นชมพูนี้ ทวีปนี้จึงถูกประกาศชื่อว่า ชมพูทวีป ต่อไปเป็นอมรโคยานทวีป ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ เป็นแผ่นดินกว้าง 7,000 โยชน์ ประกอบด้วยเกาะและแม่น้ำใหญ่น้อย มีธาตุแก้วผลึกอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ แสงสะท้อนของธาตุแก้วผลึกทำให้ท้องฟ้าและมหาสมุทรของอมรโคยานทวีปมีสีแก้วผลึก มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้มีรูปหน้าเหมือนพระจันทร์ครึ่งซีก มีใบหน้าวงกลมคล้ายวงพระจันทร์ คนหน้าเหมือนดังเดือนแรม จมูกโด่ง คางแหลม มนุษย์ที่อมรโคยานทวีป มีความสูง6 ศอก มีอายุ500 ปี จะไม่ตายก่อนอายุ เป็นกฎตายตัว ต้นไม้ประจำอมรโคยานทวีป คือต้นกระทำพระ หรือต้นกระทุ่ม ต่อไปเป็นปุพพวิเทหทวีป ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ เนื้อที่กว้าง 7,000 โยชน์ มีเกาะ 400 เกาะ มีธาตุเงินอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ แสงสะท้อนของธาตุเงินทำให้ท้องฟ้าและมหาสมุทรของปุพพวิเทหทวีปมีสีเงิน มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้มีรูปหน้าเหมือนพระจันทร์เต็มดวง คนหน้ากลมเหมือนดวงจันทร์ มีใบหน้าตอนบนโค้งตัดลงมาเหมือนบาตร มนุษย์ที่ปุพพวิเทหทวีปมีความสูง9 ศอก มีอายุ700 ปี จะไม่ตายก่อนอายุ เป็นกฎตายตัว ต้นไม้ประจำปุพพวิเทหทวีป คือต้นสิริสะ หรือต้นซีก ต่อไปเป็นทวีปสุดท้าย อุตรกุรุทวีป ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุ หรือเขาพระสุเมน มีพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม เนื้อที่กว้าง 8,000 โยชน์ เป็นที่ราบ มีท่าทองคำอยู่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุ แสงสะท้อนของท่าทองคำทำให้ท้องฟ้าและมหาสมุทรของอุตรกุรุทวีปมีสีเหลืองทอง มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้มีรูปร่างงดงาม มีลักษณะใบหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม รักษาศีลห้าอยู่เป็นนิจ ไม่ยึดถือสมบัติ บุตร ภรรยา สามีว่าเป็นของของตน มนุษย์ที่อุตรกุรุทวีปมีความสูง 13 ศอก มีอายุถึง 1,000 ปี จะไม่ตายก่อนอายุ และถือว่าเป็นกฎตายตัว มีต้นไม้นานาชนิด ต้นไม้ประจำอุตรกุรุทวีป คือ ต้นกัปปะรุกขะ หรือต้นกัลปพฤกษ์ ถ้าอยากได้อะไร ก็ให้ไปนึกเอาที่ใต้ต้นกัลปพฤกษ์ ก็จะสมความปรารถนา มนุษย์ที่อุตรกุรุทวีป เมื่อตายจากทวีปนี้แล้ว ทุกคนจะได้ไปเกิดในเทวภูมิ ชั้นดาวดึงส์ หรือชั้นตาวติงสาภูมิทุกๆคน เป็นกฎตายตัว ในภาษาบาลี อุดร แปลว่าเหนือ เพราะเหตุนี้ถึงเรียกทวีปนี้ว่า อุตรกุรุทวีป ขนาดภูเขาจักรวาล ภูเขาจักรวาลยังลึกลงไปในมหาสมุทร 82,000 โยชน์ สูงขึ้นไปในฟ้าก็เท่ากันนั้น ภูเขาจักรวาลนี้ ตั้งล้อมโลกธาตุทั้งสิ้นนั้นอยู่ ขนาดของภพและทวีป ในโลกธาตุนั้น มีดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ภพดาวดึงส์ 10,000 โยชน์ ภพอสูร มหานรกอเวจี และชมพูทวีปก็เท่ากันนั้น อมรโคยานทวีป 7,000 โยชน์ ปุพพวิเทหทวีปก็เท่านั้น อุตรกุรุทวีป 8,000 โยชน์ อนึ่ง ในโลกธาตุนั้น ทวีปใหญ่ๆ ทวีปหนึ่ง มีทวีปน้อยเป็นบริวาร ทวีปละ 500 สิ่งทั้งปวงที่กล่าวมานี้นั้น รวมเป็นจักรวาล ชื่อว่าโลกธาตุอันหนึ่ง ในระหว่างแห่งโลกธาตุทั้งหลาย มีโลกันตนรกแห่งละหนึ่ง 1 มหาฎีกาว่า จักรวาลก็คือโลกธาตุ โลกธาตุได้ชื่อว่าจักรวาล ก็เพราะมีภูเขาจักรวาล ซึ่งสัณฐานดังกงรถล้อมอยู่ โดยรอบเท่านั้นเอง ไม่ใช่จักรวาลอันหนึ่ง โลกธาตุอันหนึ่ง 2. ท่านว่า จักรวาลหรือโลกธาตุนั้นมีมากนัก ช่องว่างในระหว่างจักรวาล 3 จักรวาลต่อกัน มีโลกันตนรกหนึ่งทุกแห่งไป โดยในนี้คำว่าโลกันตนรกก็แปลว่า นรกอันตั้งอยู่ในช่องระหว่างจักรวาล 3 อันนั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในจูฬนีสูตร พระไตรปิฎกว่า จักรวาลประกอบด้วยดวงจันทร์ โลก ดวงอาทิตย์ และดาวเคราะห์ทั้งหลายโคจรไปร่วมกัน จะมีขุนเขาสิเนรุ หรือเขาพระสุเมรุ เป็นภูเขาทิพย์ที่เห็นได้เฉพาะผู้มีอภิญญา ทวีปต่างๆที่ตั้งชื่อกันในสมัยนั้นคือ ชมพูทวีป อมรโคยานทวีป อุตรกุรุทวีป และปุพพวิเทหทวีป มหาสมุทรทั้งสี่นับกันได้ในสมัยนั้น มีนรกขุมต่างๆ สวรรค์ชั้นต่างๆ และพรหมโลกชั้นต่างๆ โลกธาตุมี3ขนาดคือ โลกธาตุอย่างเล็ก มีจำนวนพันจักรวาล โลกธาตุอย่างกลาง มีจำนวนล้านจักรวาล โลกธาตุอย่างใหญ่ มีจำนวนแสนโกฏิจักรวาล ทั้งโลกธาตุอย่างเล็กก็ดี อย่างกลางก็ดี อย่างใหญ่ก็ดี ยังมีอีกจำนวนมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ และแตกดับไปในที่สุด กำเนิดของโลก พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในอัคคัญญสูตร พระไตรปิฎกว่า เกิดมีน้ำขึ้นในห้วงอวกาศอันมืดมิดก่อนแล้ว นานๆไปเกิดการรวมตัวงวดเข้าเป็นง้วนดิน แล้วพัฒนาเป็นกระบี่ดิน ต่อไปเป็นเครือดิน จากนั้นมีต้นข้าวและพืชทั้งหลายเกิดขึ้น ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หมู่ดาว นรกขุมต่างๆ เทวโลก และพรหมโลกชั้นต่างๆ ก็เกิดขึ้นเอง กำเนิดชีวิต พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เพราะมีความอยาก จึงมีการเกิดเป็นสัตว์ เป็นบุคคลขึ้นมา เมื่อไม่มีความอยาก การเกิดเป็นสัตว์ เป็นบุคคลก็ไม่มี กำเนิดชีวิตในจักรวาลอื่น ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันอยู่ว่ามีหรือไม่มี และยังคงไม่มีใครสามารถสร้างเครื่องมือติดต่อ ค้นหา เพื่อตอบคำถามนี้ได้ แต่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แน่นอนมากว่า 2,000 ปีแล้วว่า มี นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า ดวงอาทิตย์มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1,400,000 กิโลเมตร หรือโตกว่าโลกประมาณ 109 เท่า มีน้ำหนักประมาณ 2 คูณ 1,030 กิโลกรัม หรือ 20 ตามด้วยศูนย์จำนวน 30 ตัว เนื้อตัวทั้งหมดของดวงอาทิตย์เป็นธาตุไฮโดรเจน ซึ่งเป็นธาตุเบา เผาไหม้ตัวเองด้วยปฏิกิริยา เทอร์โมนิวเคลียร์ จากภายในใจกลางออกมา ไม่ใช่เผาไหม้เฉพาะพื้นผิว สิ้นมวลของตัวเองวินาทีละ 4 ล้านตัน เผาไหม้อย่างนี้มาแล้ว 4,500 ล้านปี และจะเผาไหม้อย่างนี้ต่อไปอีก 4,500 ล้านปี เมื่อเป็นเช่นนี้ ลองคิดดูเถิดว่า วันหนึ่งมีกี่วินาที ต่อให้ดวงอาทิตย์หรือดาวฤกษ์นั้นใหญ่โตขนาดไหนก็ตาม น่าจะย่อยยับหมดสิ้นภายในวันเดียว แต่ดวงอาทิตย์หรือดาวฤกษ์นั้นก็ยังอยู่ยืนยาวมานับพันพันล้านปี โดยยังมีขนาดเท่าเดิม นี่คือความมหัศจรรย์ที่ยังคงเหนือการพิสูจน์ อีกอย่างหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์คาดคะเนว่า เวลาอันยาวนานในอนาคต ดวงอาทิตย์จะขยายตัว บวมขึ้นจนมีขนาดโตถึงวงโคจรของโลก แล้วกลืนกินโลกและดาวเคราะห์วงในทั้งหมด และเมื่อเวลายาวนานอีกต่อไป ก็จะค่อยๆยุบตัวลง กลายเป็นดาวแคระ คือจะมีขนาดเล็กลงเท่าโลก แต่มีความร้อนจัด ดาวฤกษ์บางดวง ก็ยุบตัวลงเป็นดาวนิวตรอน มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 25-30 กิโลเมตร และดาวฤกษ์บางดวงก็ยุบตัวลงเป็นหลุมดำ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ในอนาคตอันยาวไกล ในสุริยะจักรวาล จะมีดวงอาทิตย์เกิดขึ้นเอง เพิ่มขึ้นทีละดวง จนครบ7ดวง แล้วเผาไหม้โลกและดาวเคราะห์บริวารทั้งหมด นรกทุกขุม สวรรค์ทุกชั้น และพรหมโลกชั้นต่างๆ รวมทั้งดวงอาทิตย์ทั้ง7ดวงนั้นก็พินาศไปด้วย แล้วก็จะมีความมืดมิดจนนานแสนนาน ก็จะก่อตัวขึ้นมาใหม่อีก นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย คือปุถุชนผู้ที่ยังมีกิเลสตัณหา ตั้งทฤษฎีมาจากการคาดคะเน การนึกคิด การเดา การสันนิษฐาน การค้นคว้าทดลอง และการสังเกตจดจำ การใช้เครื่องมือและอุปกรณ์เป็นจำนวนมาก แต่ทฤษฎีเหล่านั้นก็ยังไม่ตายตัว พร้อมที่จะถูกลบล้างได้ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือบุคคลพิเศษ เป็นอัจฉริยะมนุษย์ เป็นบุคคลเอกที่ไม่มีใครเสมอเหมือน เป็นผู้สิ้นกิเลสตัณหา เป็นผู้มีญาณวิเศษ รู้อดีต ปัจจุบัน และอนาคต เป็นผู้ตรัสรู้ เป็นผู้รู้แจ้งโลก ดังนั้นพระสูตรหรือทฤษฎีต่างๆ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว จึงตายตัวไม่มีใครลบล้างได้